Hook ของคุณถึงจะเรียกว่า creative นะฮะ แล้วงาน creative เนี่ยมันต่างจาก fine art ที่ว่ามันจะต้องตอบโจทย์ มันมีปัญหาที่คุณจะต้องแก้ ถ้าคุณไม่ได้แก้ปัญหาอะไรมันก็เหมือน fine art ถูกไหมฮะ คุณก็ทำอะไรก็ได้เนี่ยผมถือว่าเป็น fine art แต่ถ้าคุณ creative เนี่ยคือการแก้ปัญหาในวิธีที่คนอื่นยังคิดไม่ถึง คุณสามารถมีมุมมองที่แปลกใหม่ได้ในการแก้ปัญหาครับ
เสริมหน่อยได้ไหม ขโมยคำพูดก้องนั่นแหละ
ครับ
ก็คือว่าต่างไม่พอต้องดีกว่าด้วย เวลาไปเป็นกรรมการตัดสินงานต่างๆนะ โดยเฉพาะพวกเรียงความพวกภาพถ่ายพวกอะไรเนี่ย จะต้องยึดหลักนี้ไว้เลย เพราะบางทีนะ แปลกมาแปลก แต่ว่ามันดูเท่าไหร่มันก็ไม่ดี มันไม่ได้เกิดความรู้สึกที่ว่า เอ้ย มันเป็นศิลปะขั้นในระดับที่สูงขึ้นไปเหนือขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือขอแค่แปลกเท่านั้นเอง
จากคำถามเมื่อกี้ที่น้องเหมือนจะถามว่าพี่เดานะไม่รู้ถูกหรือเปล่าน้องเหมือนจะถามว่าทุกวันนี้ความครีเอทีฟในสายตาชาวบ้านมันแปลว่าอะไรกันแน่นะฮะพี่รู้สึกว่าทุกวันนี้พอเรามีอาชีพครีเอทีฟอะครับเราจะยกย่องสิ่งที่ครีเอทีฟทำอะว่าครีเอทีฟแต่อื่นๆที่คนอื่นทำอะไม่ครีเอทีฟแล้วก็มองว่าคำว่าครีเอทีฟมันคือออกมาจากดีไซเนอร์มี art art direction ที่สวยงามแล้วดูดีๆดูดูแพงนั่นแหละเรียกว่าครีเอทีฟแต่อื่นนะไม่ใช่แม่ค้าทำมันไม่ใช่ซึ่งความคิดเนี้ยมันทำให้มันทำให้ความครีเอทีฟมันมันแคบอะแล้วก็ถูกเข้าใจอย่างผิดๆกลายเป็นเปลือกไปครับแต่ความรู้สึกพี่รู้สึกว่าครีเอทีฟมันอยู่ในชีวิตประจำวันคนรากหญ้าเยอะมากถ้าเราหยิบยกสิ่งนี้ขึ้นมามันก็อาจจะทำให้เราเข้าใจมันว่าความครีเอทีฟมันแก้ปัญหาทำให้เราดีขึ้นได้จริงๆอย่างเช่นป้ายวันนี้วันพระครับตามร้านขายพวงมาลัยอ่ะโคตรครีเอทีฟเลยครับยอดขึ้นแน่นอนจากแค่ว่าวันนี้วันนี้วันนี้วันพระหรือว่ารถคันนี้สีนั่นสีนี่อะไรเงี้ยนี่คือความครีเอทีฟแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อว่าภูมิปัญญาไทยหรืออื่นๆสติ๊กเกอร์ยาจี้ใกล้อะไหล่แพงอะไรเงี้ยครับเออมันก็เตือนเราได้ว่าเออไปใกล้มันมากเกินไปทุกอย่างมันพวกนี้มันตอบโจทย์แบบชาวบ้านนะครับซึ่งคนทั่วไปจะบอกว่ามันเป็นแค่อารมณ์ขันของไทยๆแต่ว่ามองว่านั่นแหละครีเอทีฟแล้วเพราะว่ามันแก้ปัญหาได้แล้วก็มันมีความมีความใหม่อะไรบางอย่างอยู่ครับ
เสริมนิดนึงนะครับ คือเป็นอีกมุมมองหนึ่งมากกว่า คือเนื่องเนื่องจากเห็นแวบๆว่าอยากที่จะสร้างเรียกว่า curator รุ่นใหม่ ถ้าคิวถ้า museum หรือพิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับศิลปะ ศิลปะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องครีเอทีฟมันคือมันมัน มันมีศิลปะ อย่างน้อยสองแบบแบบที่แบบสวยคือเน้นสุนทรียภาพกับเน้นคอนเซปต์ก็คือ conceptual art อืมตรงนี้ก็ก็อาจจะต้อง อ่า curator อาจจะต้องเก็บไว้คิดด้วยนะครับว่าบางทีบางทีอ่าอะไรที่ครีเอทีฟก็จริงแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ดีเท่าไหร่คำว่าดีในในความหมายของ art นี่ไม่เหมือน ดีในความหมายของเรียกว่ามือถือหรือ เครื่องใช้อย่างอื่นนะฮะตรงนี้ผมก็คิดว่ามันมันอ่ามันมีเรื่องของรสนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ครับ เรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยในแง่ของการเป็นเรียกว่านักจัดการ museum นะต้องต้องดูในบริบทของประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ศิลป์ประวัติศาสตร์ของเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เดี๋ยวผมขอขอนิดหนึ่งได้ไหมฮะ เพราะว่ามันดูฟังเหมือนมันสำคัญนะ เมื่อกี้คุณบอกว่า กี่ปีนะเจ๊งตอนแรกๆเนี่ย
จี ที เอช ฮะสามปีเจ๊งสี่ปีถึงกำไรฮะ
สี่ปีถึงกำไรคุณคุณบริษัทคุณก็เหมือนกันฮะ a day ก็มีมีมี
ก็พอๆกันครับ
เหมือนกันนะฮะ ผมก็ รู้สึกว่ามุ่งมั่นกับงานครีเอทีฟมากในช่วงที่ ช่วงที่ไม่มีเงินเหมือนกันนะฮะ นั่งรถเก่าๆคันหนึ่งแล้วก็ ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วก็คิด enjoy มากกับงาน ทีนี้ปัญหาของเราเนี่ยคุณสมชายเหมือนกันนะเมื่อกี้พันล้านโอ้ฟังแล้วขนลุกนะฮะ เป็นช่วงที่เขาเป็นช่วงที่เขาครีเอทีฟที่สุดนะฮะแล้วผมก็สังเกตได้ว่า นักดนตรีในโลกนี้หลายๆคนที่ดังมาก็เมื่อยามจนนะฮะเมื่อไม่มีอะไรจะเสียแล้วทำแม่งเลยนะครับ แต่คุณเพชรนี่สิครับ ไม่ได้จนนะ แต่ว่า <laughs> สามารถสร้างงาน แต่งเพลงที่เป็นอมตะได้นะครับ แล้วก็มีหลายๆอย่างเนี่ยจะมีอะไรที่จะ บอกตรงนี้ไหมมีอะไรคับแค้นหรือจน อาจจะไม่จนทางด้านวัตถุอาจจะจนทางอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะได้รู้ <laughs> ไหม
คือคือผมผมคิดว่าอืม เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราอยู่ในโลกของของความจริงแล้วมี deadline อะไรเนี่ยก็ตรงนั้นก็ต้องจัดการกับมันให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงศิลปะที่ที่บริสุทธิ์กว่านี้มันก็ต้องมีเวลา มันก็ต้องมีการปลีกตัวไป ซึ่งนั่นเป็นปัญหาของผมก็คือผมไม่มีเวลา ไม่รู้ตัวผมนี่สร้างงานยากมากนะครับ แล้วผมเป็นคนที่ชอบ ทำอะไรเป็นเรื่องๆ ระหว่างที่เรากำลังหมกมุ่นคิด ขบคิดปัญหากลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ย มันก็จะเน้นอย่างเงี้ยกลับบ้านหมดแรงนะที่จะแบบมาสร้างสรรค์อะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ก็ ก็คือผมคิดว่า เราคงมีนักสร้างสรรค์หลายแบบมั่งที่นั่งที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ สำหรับนักที่เรียกว่า ทำในส่วนพิพิธภัณฑ์ต้องมีความเข้าใจใน ศิลปินหรือหรือนักสร้างสรรค์หลายๆแขนงนะ
ค่ะอ่ะเชิญต่อเลยค่ะ
คืออยากถามว่าศิลปะนี่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์แล้วแล้วความคิดสร้างสรรค์ต้องมีศิลปะด้วยหรือเปล่าครับ
ผมขอตอบก่อนเลยนะครับ เอ่อความคิดสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้องมีศิลปะ ครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ ศิลปะก็ไม่จำเป็นที่ต้องสร้างสรรค์ อ่ามันจะมีศิลปะประเภทแบบโอ้ยสวยจังเลยอย่างเงี้ยนะแต่ก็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 แค่สวยอะหรือ ถ้าถ้ามัน อ่า ถ้าเป็น modern art มันต้องสวยแตกต่าง modern art นี่เป็นยุคยุคยุคปิกัสโซอะไรพวกนี้นะถ้าศตวรรษที่ยี่สิบอะต้องแตกต่างนะ แล้วบางงานของบางคนก็สวย นะครับก็ก็อ่าอ่าในในเมืองไทย อ่าศิลปะในเมืองไทยส่วนใหญ่เน้นความสวย ไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นความคิดตรงนี้ก็จะเป็นข้อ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 ด้อยครับ
ค่ะชัดเจนไหมคะ
ถ้าผมเสริมนะฮะผมผมก็รู้สึกว่า
อ่ะเชิญค่ะ
บางทีคำถามประเภทนั้นอาจจะไม่ต้องเสียเวลาคิดก็ได้ครับ คือเราดูโจทย์มันว่าทำเพื่ออะไรครับ แล้วไอ้ทำออกมาแล้วอ่ะมันตอบโจทย์นั้นหรือเปล่าอะครับ มาคิดว่าศิลปะสร้างสรรค์ไหมสร้างสรรค์ต้องศิลปะไหมมันปวดหัวครับก็คิดว่ามันนามธรรมมากครับก็ทำเสร็จแล้วพบว่าเออมันตอบโจทย์หรือเปล่าโจทย์ตอบก็โอเคไม่ตอบก็แปลว่าผิดแล้วกลับมาทำใหม่
เห็นด้วยผมผมผมเสริมข้อนี้เวลาเวลาทำงานผมไม่เคยคิดเลยว่ามันครีเอทีฟไหม ในบางครั้งอาจจะคิดว่ามันแตกต่างไหมและตอบโจทย์ไหมนะ แต่ครีเอทีฟไหมนี่ไม่อยู่ในหัวไม่ไม่อยู่ในประเด็น
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะให้ ไลน์
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมถามอีกนะครับ
ค่ะเชิญค่ะไมโครโฟนตรงนั้นส่งหน่อยค่ะ
เอ่ออยากถามว่าความสมดุลระหว่าง Marketing Creative จรรยาบรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะทำยังไงให้มันคุยกันรู้เรื่องระหว่าง Marketing กับ Creative เนี่ยค่ะ
ผู้มีประสบการณ์
เขาจ้างเรามาทำงานครับ จบไหม เขาเป็นคนจ้างเรามาทำงาน
นี่ คำตอบฝ่ายครีเอทีฟ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แปลแปลแปลว่าต้องตอบโจทย์เพราะเขาจ้างให้ให้ขายของ
ใช่ไหม เขาจ้างเรามา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
บางทีเราอยากขายของแต่ว่าเอ่อจรรยาบรรณก็มันมี
จจรรยาบรรณต้องอยู่ในนั้นสิเพราะว่าถ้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 าพูดถึงโลกโฆษณานะครับ มันมันโคมลอยไม่ได้ไงมันต้องดู
ค่ะ
product benefit ที่จริงๆใช่ไหมฮะมันต้องมันต้อง based on อะไรที่ที่ที่มีมี จับต้องได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งบางทีนักโฆษณาเขาจะใช้ที่เรียกว่า emotional value อะนะแต่มันก็ต้องแบบเอ้ยกินหมากฝรั่งอันนี้แล้วแบบโอ้ยซาบซ่าคิดนู่นนี่ออกอะไรเงี้ยนะมันก็ก็ต้องลิงก์กันให้ได้
แต่แต่ส่วนมากนะครับ เรื่องจรรยาบรรณคุณไม่ต้องห่วงหรอกครับ เพราะว่า กฎหมายเขานั่นอยู่แล้วพวกอะไรเซ็นเซอร์ มันทำอะไรบ้าๆผิดกฎอะไรเขาก็
สรุปว่าไม่ใช่หน้าที่ของคุณคุณต่อบอก นี่ผมพูดเล่นๆนะหมายถึงว่า ของคุณต้องคิดตอบโจทย์ก่อนใช่ไหมแล้วก็ ถ้าเจ้านายคุณโอเคก็แปลว่าเขาไม่ห่วงเรื่องจรรยาบรรณใช่ไหมแล้วถ้าถ้าคนเข้าคุกก็น่าจะเป็นคนขาย product ป่ะ
งั้นคุณเลยคุณทั้งหมดเลยครับผมไม่ทุกคน
เอ้ยแต่
โดนปรับทั้งหมดทั่วหน้ากัน
มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ นอกจากงานที่ประเภทว่าขอบเขตจรรยาบรรณอันดีงามแล้วยังมีเรื่องของการก๊อปปี้ด้วย ซึ่งอันนี้จะมีเยอะนะคะ
อย่าไปคิดมากเลยครับ คนไทยเราก๊อปปี้กันเป็นร้อยๆปีแล้วครับ เวลาเรียนรำวงเนี่ยต้องโอ้ต้องเหมือนครูเป๊ะเลยนะ